สวัสดีครับผมหมอต่อจาก Channel สิบนาทีกับหมอต่อนะครับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องอาการเวียนหัวบ้านหมุนอาการที่เพื่อนๆหลายๆคนนะครับหรือว่าโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยมักจะเป็นกันนะครับบางคนนะครับอาการก็เป็นมากไม่สามารถทำงานทำการได้เลยนะครับต้องหยุดงานมาเพื่อรักษาตัวบางคนเนี่ยเป็นมากจนกระทั่งคลื่นไส้อาเจียนอ้วกแตกอ้วกแตนก็มีเหมือนกันนะครับซึ่งเป็นโรคที่พบได้บ่อยมากเลยนะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับคงจะเคยเป็นกันวันนี้ผมเลยมาสรุปเรื่องอาการเวียนหัวบ้านหมุนนะครับให้เพื่อนๆได้รับฟังกันพร้อมทั้งวิธีการแก้ไขที่เพื่อนๆสามารถรักษาตัวเองได้ที่บ้านได้เลยนะครับซึ่งเจ้าอาการเวียนหัวบ้านหมุนนะครับจะแบ่งเป็นสองชนิดใหญ่ๆนะครับชนิดแรกก็คือ มีปัญหาอยู่ภายในสมองนะครับ ซึ่งชนิดนี้นะครับเป็นชนิดที่อันตรายมากนะครับเพื่อนๆจะต้องไปโรงพยาบาลทันทีหากคิดว่ามีปัญหาจากภายในสมองนะครับซึ่งเจ้าอาการที่มีปัญหาจากภายในสมองนะครับแน่นอนต้องมีการเวียนหัวบ้านหมุนนะครับ ประกอบกับอาการทางระบบประสาทอื่นๆนะครับเช่นแขนขาอ่อนแรงนะครับปากเบี้ยวพูดไม่ชัดหรือแม้กระทั่งมีอาการชักเกร็งกระตุกหรือระดับความรู้สึกตัวที่มันเปลี่ยนแปลงไป อันนี้เพื่อนๆควรต้องรีบไปโรงพยาบาลเลยนะครับเพราะว่ามันอาจจะเกิดจากภาวะเส้นเลือดสมองตีบแตกตันหรือแม้กระทั่งมะเร็งภายในสมองก็ทำให้เพื่อนๆมีอาการอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับส่วนชนิดต่อมานะครับคืออาการเวียนหัวบ้านหมุนที่ไม่ได้เกิดจากสมองนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเกิดจากปัญหาภายในหูของเราครับซึ่งหูของเรานะครับนอกจากจะทำหน้าที่ในการได้ยินนะครับรับฟังเสียงแล้วก็ทำหน้าที่ในการช่วยการทรงตัวด้วยนะครับโดยโรคของหูของเรานะครับที่จะทำให้เรามีอาการเวียนหัวบ้านหมุนเนี่ยที่เจอบ่อยๆเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสองโรคนะครับ ซึ่งสองโรคเนี่ยรักษาคล้ายๆกันแต่ว่าอาการเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับโรคที่หนึ่งครับที่เกิดจากหูนะครับ เรียกว่าโรคนิ่วในหูชั้นในครับหรือภาษาแพทย์เรียกว่าโรค bppv ซึ่งโรคนี้นะครับเกิดจากการที่มันมีแคลเซียมหรือว่านิ่วอยู่ในหูชั้นในของเรา ไปกวัดแกว่งอยู่ข้างในภายในหู ทำให้เรามีอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนตามมาได้ ประวัติคนไข้ที่มาด้วยโรคนี้นะครับจะค่อนข้างชัดเจนมากก็คือเกิดจากการที่เปลี่ยนท่าทางแบบทันทีทันใดนะครับเช่นบางคนเนี่ยนอนอยู่อยู่ๆลุกขึ้นมายืนเลยก็จะมีอาการเวียนหัวบ้านหมุนอ้วกแตกอ้วกแตนตามมาหรือบางคนนะครับมีคนเรียกแล้วหันหน้าไปด้วยความเร็วนะครับตามเสียงก็จะเกิดการที่นิ่วเนี่ยมันหลุดออกมาทำให้มีอาการเวียนหัวตามมาได้พูดง่ายๆคือมันสัมพันธ์กับท่าทางนั่นเองครับแต่ว่าข้อดีของเจ้าโรค bppv นะครับคืออาการเวียนหัวบ้านหมุนเนี่ยมันจะอยู่ไม่นานนักจะอยู่แค่หลักวินาทีจนถึงหลักไม่กี่นาทีเท่านั้นถ้าเรากลับมาอยู่ในท่าทางที่มันปกตินะครับมันก็จะหายเวียนหัวเองโรคหูชนิดที่สองนะครับโรคน้ำในหูชั้นในมากผิดปกติ หรือเรียกง่ายๆว่าโรคน้ำในหูไม่เท่ากันครับ ภาษาแพทย์เรียกว่าโรคมีเนีย ซึ่งสาเหตุการเกิดนะครับ มันก็เกิดจากการที่น้ำในหูของเราเนี่ยมันมีข้างใดข้างหนึ่งมากกว่าอีกข้างหนึ่งแบบผิดปกติทำให้เราเสียการทรงตัวเวียนหัวบ้านหมุนตามมา ซึ่งเจ้าโรคนี้นะครับมันมักจะไม่สัมพันธ์กับท่าทางนะครับ อาการเนี่ยมันจะเป็นช้ากว่าเจ้าโรคนิ่วในหูชั้นในนะครับ แต่ข้อเสียของเจ้าโรคมีเนียเนี่ยคือมันจะเป็นค่อนข้างรุนแรงครับ คืออาการเวียนหัวนะครับ บางคนเนี่ยจะอยู่เป็นหลักชั่วโมงนะครับ จนถึงหลักหลายวันก็มีเหมือนกันนะครับ และเจ้าโรคนี้นะครับ มักจะมีอาการทางหูอื่นๆร่วมด้วย เช่น หูอื้อนะครับ รู้สึกแน่นหู ถ้าเกิดเป็นมากๆเข้าเนี่ย บางคนเนี่ยหูจะไม่ได้ยินเลยนะครับ ซึ่งเจ้าโรคนิ่วในหูชั้นในนะครับ หรือว่าน้ำในหูไม่เท่ากันเนี่ย มันก็จะมีวิธีการรักษาคล้ายๆกันครับ เพราะว่าสาเหตุมันเกิดจากในหูเหมือนกัน วิธีการรักษาอันดับที่หนึ่งนะครับ คือการรักษาด้วยยาครับ ซึ่งยารักษานี้นะครับ ก็จะเป็นยาที่หาซื้อได้ง่ายมากเลยนะครับ ชื่อยาว่าไดเมนไฮเดเนต เป็นยาแก้อาการเมารถนะครับ เป็นยาแก้แพ้ชนิดหนึ่ง หาซื้อได้ตามร้านยาทั่วไป แม้กระทั่งพวกเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ย ก็มีขายเหมือนกันนะครับ แผงนึงก็แค่ สิบยี่สิบ บาท แต่ว่าหลังจากที่ทานยานี้ไปแล้วนะครับ เพื่อนๆจะรู้สึกง่วงนอนมากนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดเรารับประทานยาที่แก้การเวียนหัว เวียนศีรษะไปแล้วนะครับ ก็ไม่ควรที่จะไปทำงานหรือว่าไปขับยานยนต์ยานพาหนะอะไรต่อนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เพื่อนๆง่วงนอนและอาจจะเกิดอุบัติเหตุตามมาได้ครับ วิธีการรักษาที่สองนะครับ หลีกเลี่ยงการกินเค็มแล้วก็ผงชูรสนะครับ เพราะว่าการที่เพื่อนๆกินเค็มหรือว่าผงชูรสมากๆนะครับ จะไปทำให้ระดับเกลือแร่ในเลือดของเราเนี่ยมันมีความผิดปกติไป และมันมักจะส่งผลทำให้น้ำในหูของเราเนี่ยไม่เท่ากันตามมาได้ครับ วิธีการรักษาที่สามนะครับ หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟหรือว่าน้ำอัดลมนะครับ เพราะว่ามันทำให้เส้นเลือดในหูของเราเนี่ยมีการตีบลง และอาจจะส่งผลทำให้น้ำในหูของเราเนี่ยมันไม่เท่ากันตามมาได้ครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้วิธีการตามนี้นะครับ แล้วอาการยังไม่ดีขึ้น ผมแนะนำว่าเพื่อนๆเนี่ยควรต้องไปโรงพยาบาลนะครับ อย่างน้อยก็ต้องเจาะดูระดับเกลือแร่หรือว่าระดับน้ำตาลในกระแสเลือดของเรา บางคนน้ำตาลต่ำก็จะมีอาการเวียนหัวบ้านหมุนตามมาได้ บางคนเกลือแร่มันผิดปกติ เดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำผิดปกติ ก็มีอาการเวียนหัวบ้านหมุนได้เหมือนกันครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็มักจะจบที่การรับประทานยาแค่นั้นแหละครับ ลองทานยาดูก่อนแล้วค่อยไปหาหมอที่โรงพยาบาลก็ได้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการรักษาอาการเวียนหัวบ้านหมุน โดยที่เพื่อนๆสามารถรักษาด้วยตัวเองที่บ้านได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปถัดๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ